สวัสดีค่ะ สายฝนมาแล้วค่ะ วันนี้อิหล่ายูกิไปเล่นที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ งานวัฒนธรรมภูไทย บุญบั้งไฟตะไลล้านค่ะ บอกเลยนะคะว่างานนี้เย็นชุ่มฉ่ำกันทั้งงานเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะฝนตกตั้งแต่อิหล่ายูกิไปถึงนะคะ แต่ว่าอิหล่ายูกิก็ไม่ท้อนะคะ บอกเลยนะคะว่าน้องตั้งหน้าตั้งตารอ แล้วก็น้องจะให้แฟนคลับที่มารอน้อง รอดูน้อง รอสนุกสนานกับน้อง พลาดงานนี้ไม่ได้เลย น้องก็เลยต้องขึ้นแสดงทั้งๆที่ยังมีสายฝนโปรยปลาย สุดยอดมากๆนะคะ ความรับผิดชอบของลูกสาว บอกเลยค่ะงานนี้อิหล่ายูกิทุ่มสุดตัวค่ะ แล้วก็ทีมงานยูกิแบนด์ด้วยนะคะ ทั้งอาจารย์นักดนตรี พี่ๆแดนเซอร์ ทุกๆคนของยูกิแบนด์แม้จะฝนตกแค่ไหนก็ไม่หวั่นค่ะ รวมทั้งแฟนคลับพ่อๆแม่ๆด้วยค่ะ ยังนั่งรอให้กำลังใจลูกสาวเต็มหน้าเวทีเลยค่ะ สนุกสนานม่วนงันกันมากเลย เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ยุคใหญ่ทองคำสวัสดีค่ะ
อยู่นานไหทองคำสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะคะ พี่น้องที่มาให้กำลังใจแต่ไกลแต่ไกลสู้ผู้สุคนค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานบุญบั้งไฟนะคะ ของพี่น้องชาวตำบลกุดหว่าเนาะ
ครับผม
มือนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะกราบขอบพระคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสกับพวกเรานะคะทีมงานของยุคแหทองคำนะคะและก็ทีมงานของไหทองคำไม่ว่าจะเป็นพี่หมิวเก๋ไก๋
ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็น้องบิวเดชอุดมด้วยวันนี้นะคะฝากด้วยนะคะสำหรับงานบุญบั้งไฟตะไลล้านนะคะสิบห้าถึงสิบเก้าพฤษภาคมนี้
ครับ
โอ้แมนบอ
แม่นถือกแล้วถือกแล้ว
เออ ยังนี่เจ็ดเจ็ดมาแต่ใสนี่
โอ้ เดี๋ยวสิมาใบหวยบ่ได้เด้เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
มือน่าจะถือกโอ้ผู้ประสานงานมือถือกเลขเจ็ดเจ็ด
นาน
สงสัยงวดต่อ
เอ้าคันบอกเรา
มือเอื้อนเลขออกบ่แม่
คันบอกเราบ่ถือเขาอันนี้เด้คันบอกเราถือก็ดีไปเด้
แม่นบ่ พี่น้องได้เลขตัวใดเนาะยูกิให้อะไรล่ะหรอ
อ้าว
ตายแล้วบัดนี้คอย
สิบ่แม่น สิบ่ได้เอิ้นเปลี่ยนนามไม่เป็นเจ้าแม่บ่บัดนี้
แม่นุสิบอกเด้องวดที่แล้วอ่ะนุชบอกแม่แม่ถือกเลขเด้
แม่นบ่
โดยเฉพาะคุณพ่อประจักษ์ชัยนี่ถือกหาใบพุ่นดิ
แต่ว่าเจ้าของได้ซื้อบ่
เจ้าของซื้อละเนาะซื้อเด้อ้เออ
เอ ย บ่แม่นสิบ่ซื้อมันสิพีกเด้คันบ่ซื้อ
ซื้อละเนาะซื้อละเนาะเลขหนึ่งเจ็ดเด้บางหัน
โอ้อายุเลยอื
อายุหนูเออวันเกิดพอดี
ม แม่น
งวดนี้งวดนี้พระท่านในฝันแม่แม่
อ้าว
มันฝันอยู่แต่มันฝันอันมาล่ามจามใจไปแม่
สิบ่ได้รอบอกในไลฟ์สดบ่บัดนี้
เออขันสีบอกข้าเจ้าขันสมุดขันสมุดถือกะดีไป
ท่านได้ฝัน เออ
ขันสมุดว่าถือเอาคอนมาควงอยู่หนาหายุกแย่ทองคำ
สิเฮ็ดจังนั้นใส่หมอลำบ่ได้เด้แม่เด้
เออ เออ อ่ะเชิญชวนพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยกันละกันนะคะ
โอ้
ทั่วประเทศไทยเนาะวันนี้รับชมอยู่ที่
ครับ
บี ที Live นะคะแล้วก็บ่าวผู้ไทยใจเกินร้อยด้วยขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะเอ่อมาถ่ายทำน้องสาวเนาะเอ่อ
อ๋อขอบคุณมากๆครับผม อืมเอา
พี่คะพี่คะอันในกล้องมันมีฟิลเตอร์ไหมอ่ะ
โอ้ย
ไหมอ่ะ
เฮ้ยระดับนี้เขาหาจีเขามีอยู่แล้ว
แมนบอ
ฟิลเตอร์สด
ไม่ได้นะนี่จะมาจะมาจะมาเห็นสิวอันน้องยูแล้วก็มาเห็นอันตีนกาพี่บอลบ้านไร่ไม่ได้นะนี่
<laughs> อุ้ย ผมแค่หยือนิดหน่อยเองคุณยูคุณอย่าเพิ่งบูลลี่ผมได้ไหม
<laughs> ป้าแต่งหน้าตั้งแต่หกโมงแรกพี่น้องเอ้ยหัวก็ได้ขึ้นนี่ป้าเที่ยงคืน
อ๋อ โตก็เล่นเหนียว
เออก็เลยยื้อซ้ำ
<laughs> สวยแล้ววะสัน
อะไรนะคะ โอ
โอ้
ขอบคุณมากค่ะ
้ แล้วคืออันย่องเป็นแต่ว่าไทยกาฬสินธุ์คือหนาหักแท้เนาะ
สุดๆเฮ้ยพี่น้องไทยกาฬสินธุ์ปากหวานเด้
เออ อีหลี
ขอบคุณมากๆนะคะเชิญชวนมาเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะคะบว่าสิเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
ครับ
นะคะแล้วก็มากราบไหว้หลวงปู่ศิลาด้วย
อืม
นะคะมองได้อีกอายสาธยายให้พี่น้องฟังกันหน่อย
แล้วก็งานนี่เลยที่ขาดบ่ได้
ค่ะ
บุญบั้งไฟตะไลล้าน
อ่า
นะครับผมที่อำเภออ่ากุชินารายณ์นะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์มีวันที่
ค่ะ
สิบห้าถึงสิบเก้า พฤษภาคมเลยนะฮะ
ค่ะ
เชิญชวนทุกคนละกันนะครับผม
ฝากด้วยนะคะมือนี้อยากฟังเพลงยังขอขึ้นมาได้เด้อแม่เด้อ
อ่าเอาเอาฟังฟังพุ่นเอาเพลงอย่างน้ำฟังพุ่น
อะไรนะคะคือ
ว้า
ยังก่อน
อีหยังวะ
ผู้นึงว่าขอยอยากฟ้อนใส่แน่ผู้นึงว่าขอโทษแม่ลูกแพ้รักบ่สั่น
<laughs> เอา
จะลองได้บ่
โอ้ยเรา
<laughs>
ไอ้ไอ้ท่านได้แกะอยู่ล่ะ
อ้าวบ่เมาหลายใหญ่ห่างในช่วงแรกพิเศษสายหมอก่อนก็แล้วกันนะคะโยย้อนฟ้อนใส่กันก็แล้วกันเด้อพิเศษคุณพ่อโอ้คุณพี่พ่อ
ครับผม คุณพี่คุณพี่
อ่า
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องกุชินาไล่ลุกมาฟ้อนมาล่ำน้ำกันครับ
อ้าวจูลูกเด้อคุณพี่ลูกเด้ออย่านั่งฟ้อนเด้ <laughs> เฮ้พอแต่เหลียวเห็นหน้าอย่าทำตามาใสขันสนใจหลับยิ้มเต็มลายาสุมือนละยิ้มบ่หว นอย่าเว่าพื้นเดี๋ยวติมเมินค่ารม ละอายอย่าชมสาวติมละยิ้มพอ ยามเห็น ยิ้มเออ โอ้ยเดชายเลี้ยวเห็นหน้าข่าวมาเป็นแวนเลี้ยวเห็นหน้าข่าวมาเป็นแวนเหลือมันแฟนเพิ่นบ่หรือสู้ผู้ใดส่งยิ้มให้ละนิดน้อยยามยามบ่ได้เป็นคนงามเป็นสำสาวชาวบ้านหวานได้หวานอายหวานคำห่างคันเสียเอาเงินวางก็ไปจ้างบอกอื่นเสน่ห์ชายเอ่ยติ๋มบ่เคยตื่นกดได้จะละแบ่งมือแซ่สาวไปละสาวเต้นยิ้มหวานสาวไปละสาวเต้นยิ้มหวานบ่เห็นวิจารสาบานนั่นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยพี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยอย่ามาเย้ยเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่าละลาด้านมือบอนสงสัยเห็นใครมาก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายสงสัยอายไปเห็นไผ่ยิ้มก่อนสงสัยอายไปเห็นไผ่ยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่นละเห็นหน้าบาติมขอแค่ยิ้มละทุกเมื่อย่ำเห็นบอจะเป็นมายอยกคนคือนอกเห็นไปเจ้าผู้สาวห้องมันไผ่เห็นไปเจ้าผู้สาวห้องมันไผ่ทั้งสนอกสนในสงสัยไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายน้องมาขายดอกยิ้มละแพงไว้ผู้เดียวพี่เกี่ยวมาเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมมาเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงจึงว่าฉันซัวก็เป็นบ่วงมาใจติมอยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้ห้องมาติมเลยเพราะมักจะคุ้มข้างดอกเกยจะเด็ดไปเตยตะลงเอกชามาเห็นน้องเอาของฝากต่อมาเห็นน้องเอาของฝากต่อน้องมาขอระบายไอติมให้บ่เอาคุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าของสารสาบานเจ้าพ่อพี่ป่ารู้ว่าสาพ่อเจ้าพี่หาคอหลอกล้อเทวาใครจ้างใครเป็นสักขีพูดพี่บอกกล่าวเทวายังกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาให้ฟ้าผ่าลงกองพ่อเพียงนั้นยาให้ฟ้าลงทันละตายหย่อนฟ้าผ่าสันเดชให้เอ่ยตายน้ำหน้าทบกวงยังสิได้เหตุกินน้อยน้อยน้อยเอ้ยน้อยจะพูดนอนละปิ้งปินน้อยปิ้งปินพันบ่มีสาวติ๋มเสียซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้ ขอบคุณทีมงานบั้งไฟด้วยนะคะ ซุ้มกิ่งทองแอน หมากอ ลอย
หมากอร่อย
หมากอร่อยหอม
<laughs> หมากตะกอ
จากมาน้องยังจำหน้าบ่ลืมอย่าฟ้าครึมหัวใจก็ยิ่งห่วงหาสารคามบ้านและอายเคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายยังส่งสายตาบอกความซึ้งในใจจากกันมาแสนไกลหัวใจน้องเฝ้าคิดถึง ขอบคุณทีมงานไอ้หนุ่มเสี่ยวเออ แม่นบ่เออ
อย่าออกเสียงผิดเด้
เฮ้ <laughs> คะนึงถึงหน้าคนเคยพาเที่ยวคะนึงถึงหน้าคนเคยพาเที่ยวไกลกันห้อยเดียวกันยังได้แก่พันจากเมื่อนั้นละเดือนสี่ปีกายละชายยังขอเบอร์มาสิโทรมาเบาใจคนเป่ารอคอยว่าบุญละไกลกันแต่ผุนบ่เคยได้ขับราจำสาวบ้านไกลได้บอกพ่อคนรูปหล่อหนุ่มสารคามหรือมีสาวงามใกล้กันมาเคียงคู่ฝันและดึงใจคอยห้ามคนไกลเห็นหน้าประจำเลยไม่คิดนำผู้สาวคนบ้านไกลมันเป็นไปได้โทรมาส่งข่าวเป็นไปได้โทรมาส่งข่าวละมีเมียลูกแล้วก็เคียงคู่เรื่องราวผู้สาวบ้านไกลใจบุญงานมาท่านละดูจะหมุนมาอีกทีรอข่าวจากอายบ่มีรอข่าวจากอายบ่มีงานมาทานปีนี้ก็คงบ่มีสองเฮาเงาเงาละหัวใจมันเศร้า เงาเงาละหัวใจมันเศร้า สิเฮาเป็นแค่แฟนเก่านุ่มสารคามไม่คงบ่อยากเฝ้าน้ำนองผู้อยู่ไกลไผแม่ยาเรือนสิหาไกลแม่ไผแม่ยาเรือนสิหาไกลแม่บ่สนบ่แค่คนไกลเอ่ยคนไกลเอ่ย
น่ารักมากๆเลยนะคะ ลูกสาวร้องเพลงหมอลำได้ไพเราะมากๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆจาก บี ที Live ที่ไร้ภาพสวยๆคลิปดีๆ คอนเสิร์ตดีๆ ให้เราได้รับชมนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ